สวัสดีค่ะป้าแป้นรีวิวค่ะ วันนี้นะคะมาอีกแล้วกับแท่งไฟ exo นะคะ exo exo X exo นะคะ แท่งไฟอันนี้นะคะเป็น official นะคะนี่ด้านหน้าด้านหลัง มีสติ๊กเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันนะคะ ไม่มีอะไรนะ โอ้โห สีขาวนะคะ สวยงาม อุปกรณ์ มีสติ๊กเกอร์นะคะสติ๊กเกอร์ของ exo คู่มือต่างๆ นานา มีรูปให้นะคะ รูป อืม บึมบึมรูปบึมบึมเลย เขาใส่อันนี้มาให้เลยนะ ห้อยข้อมือแบบนี้นะคะ นี่ exo แบบชัดๆ ชัดๆ ก็เป็นแบบนี้ อันนี้อย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ฐาน โอ้โอ ลังฐานเป็นแบบนี้นะคะ มีลูกศรขึ้นนะคะ ก็คือขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิด ให้มันลงล็อกนะคะ แล้วก็หมุน อู้ อันนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดปิด โอ้ย ไฟอันนี้สวยจัง เออ สวยสวยชอบชอบ ไฟก็คือจะมีเห็นทั้งสองด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะพลิกด้านไหนนะคะ สวยเนาะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นเวอร์ชั่นสามค่ะ เวอร์ชันสามก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น Official ค่ะ วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ดาวน์โหลดแอปนี้ ดับเบิลยู วาย ที เอช นะคะ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าวันที่นะคะ คือใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตนะคะ ก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ใช้กับตัวแท่งไฟ exo นะคะ เวอร์ชันสามได้เลยนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ตัวนี้นะคะ รีวิวก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยงามมากเลย ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ถ้ามีของอะไรใหม่ๆนะคะ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ